จะไป
อู้ลงไปเลยอะฟิวลงไปเลยอะ
เนี่ย ไม่คิดจะเคี้ยวบ้างเหรอใช่ไหม
เก่งมาก
ขอโทษนะ
แม่กระอูดอะไรน่ารักกว่ากัน
แม่
ครับ แม่
แม่ดูเขาหอดิ
ยืนบังแดดให้
อ้าวแม่หาย
อ๋อพ่อนี่ไงเปลือกไข่นกกระจอกเทศ
มันมีไข่ไดโนเสาร์ไว้นะครับ
เขาบวกเลขเอง บวกเลข
ใช่ มีคนเขียนใช่ไหม อ๋อวันที่นะครับมันคือวันที่ไข่ใช่
ครับครับไป เขียวหนึ่งอัน ฟ้าหนึ่งอันจ้า
เบามาก มันจะเบามาก
มาลัยฟาร์ม
มีคนตามมาจากภาคดูด้วย
ดินแดนของคนรักสัตว์
ตัวอะไรอ่ะอ๋อ
ตอนนี้ไม่มีควายแม่
มีนั่นไง
ไม่เล่นน้ำอ่ะ
ตัวเบอร์เตอร์ แม่ตามรอยจำพาปะเนี่ย หลอดด้วยอ่ะ โอ้ยเก่งจัง เก็บไปให้อูฐอีก
อุ้ย
อุ้ย
ว้าว
อุ้ยตกใจหมดเลย
ให้เลยดี
กินของโอ้ยฟันเหลืองอ๋อยเลย ไปให้อูฐมันปะ ข้าวโพดข้าวโพด กลัวเหรอ กลัวก็โยนไปเลยถ้างั้นน่ะ โอเค
ตอนนั้นว่าให้นะนกอีมู
อันนี้แพะหรือแกะนะ
แพะ
แกะมีขนแพะมีเขา
อุ้ยน้องน่ารักจังเลยอ่ะ
รักจริง
น้องน่ารักมากเอา
แม่ดูตาดิตาสวยมากเลยอ่ะ
น้องน่ารักมากเลยอ่ะน้องเดินมาขอนะ อุ้ยดูคนตรงกลางเขาดีกระหม่อมเขาอ่ะ
กว่าเลยเนาะ
บ๊ายบายจำพับมี3ขวัญนะ
อุ่นไหมแม่อุ่นไหม
ครับอูฐมีกี่ตัว4
นี่คืออูฐหนอกเดียวนะ
ไม่ใช่4จำพับ5
สี่
อุ้ย
ตัวนี้น่ารักแม่
ไหนแล้วแม่น่ารักไหม
น่ารัก
แม่กับอูฐอะไรน่ารักกว่ากัน
แม่
ครับ แม่
แม่ดูเขาหอดิแม่
ยืนบังแดดให้ แม่
คาเมล
คาเมลใช่ เอ้ยตาน้ำตาลเหมือนพ่อเบิ้มเลย
ดูดิ
ครบย่าง5 ตัวเหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะ
คนนี้พ่นน้ำลายใส่เลย
ไม่เอาอ่ะ
ไม่น่ารักเลย ใช่ไหม
ตัวนี้นี่มีไม่ให้ หิวมากเลยนะแม่
อันนี้หนอกเดียวปะ
ได้ดอกเดียว
โอ้ยฝุ่น
ควันมาควัน
ดอกเดียว
ควันใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ให้แครอทตัวนี้ไม่ได้กิน ตัวที่5
ผมไม่ให้เราคุณ
วาง
แต่ทั้งมวลเลย
อุ้ยน้อง ลูกกินนม ถ้าลูกกินนมแล้วลูกกินหญ้าได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้อะ
กินหญ้าไม่ได้
ลูกกินนมได้อย่างเดียว
ไงเอาให้เขาสิเขาเป็นแม่อยู่อ่ะ โอ้
เบมา บาบาเบมามามาเบมา
เลี้ยงลูกดีๆนะ ดูดิลูกเขากินนมใหญ่เลยค่ะพอดีเลย
เบบี แม่เขาตามมาอีกแล้วแม่นี่
เอานี่หนอกด้วยนี่น่ะ หนอกหนัก
อ๋อเขาตามมา
โอ
ให้ชิ้นไหมล่ะ
้
สงสารเขาเลี้ยงนมให้ชิ้นหนึ่ง
อันนี้วัวมีโหนกเหรอ
ใช่เป็นไขมันนะแม่
อ่ะครับครับ อุ้ย
เอาไหม
แม่เขาตัวไหน
เก่งมาก แค่2 อัน2 ตัว ป่ะ
จำได้ไหมมีสดจิ้งจ๋าด้วย
เฮ้ย
เลยนะแม่ อะไรนะ
จำได้ไหมมีโซกิ้งก่าด้วยอันนี้พี่ที่ดูแลเสือนี่
มีสดจิ้งก่า
นี่
พี่ที่ดูแลสิงโตอ่ะ
จำพี่ได้ไหมพี่เรียนอยู่โต
ขึ้นบนสะพานครั้งแรกเหรอ
สะพานเห็ดไง
จำไม่ได้อ่ะขึ้นครั้งแรกแล้วเนี่ย
จริงอ่ะ
ใช่ป่ะ ขึ้นครั้ง
ว่าเรากำลังเดินข้ามผ่านเป็ดหรือหงส์นะพ่อหงส์ปะ
เป็ด
แล้วทำไมให้แม่นำอ่ะ
อ่าน
ครับ ให้แม่นำเหรอ
แม่พ่อนะ
ดูนั่นดูนั่นดูนั่น เราต้องข้ามนะ
โอ้ยสุดยอดเลยอะยิ่งกว่าเล่นเกมอีกอ่ะ
เหมือนในชีวิตจริงเลยเหรอ
ใช่
ไป
มันรอดแล้วว่า
ใช่แล้วใช่แล้ว
อย่างน้อยก็ดีกว่ากระจกละกัน
มาลาไอ้มาล่า
ใช่ปะอย่างน้อยก็ดีกว่ากระจกอ่ะ ที่กระโดดกระจกอ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่เปิดให้ลูก
ใช่ แต่มันก็ดีกับสควิดเกมใช่ไหม
ใช่
ก็เพราะว่าสควิดเกมมันกระโดดแล้วก็ตกเลยไงใช่ไหม่
ใช
คาร่า
น้องไม่กินอะไรเลยแม่จำได้
เวลานั่งชิงช้า
คืออะไร
เกลือเกลือแร่
ได้พ่อแม่
ทำไมจอมทัพรู้อ่ะ ว่าตรงนี้เย็นมากเลยอ่ะ
มันเย็นกว่าน้องชายตรงนี้เย็นกว่า
น้องชายเหรอ
มาจับดูตรงนี้เย็นกว่า
จ้า
มาจับดู
จ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ย เสี่ยวทับมาล่ามากเลยอ่ะ
เหนื่อยไหม
กูเกลือขาดแน่
หมดสภาพหมดไอ้
แรงมาแล้วแรงมาแล้ว
พ่อหงตัวใหญ่มากเลยอ่ะขาหงดิ ใหญ่มากเลยอ่ะใหญ่อะไรขนาดนั้นน่ะ
ไม่ว่ายน้ำไง
พ่อน่ารัก
เอาไหนบอกว่าไม่น่ารักไง
แล้วมันอ่ะมันจะผสมพันธุ์กันแน่
อีกแล้วเหรอ
เยี่ยวเหรอ
ดูดิเต็มเลยกันครับ
แล้วเขามองเรากันใหญ่เลยอ่ะ
พวกนายมาจากไหน
ฉันมาจากต่างโลก
สีเขียว
เขาไม่กินของแม่เขามี
เขากินดอกไม้นั่นไง น่ารักจังเนี่ยกินใหญ่เลย
คุณมา
กินดอกไม้
จะพัง
ก็พอลูกเขากินอยู่ป่ะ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  อุ้ยตัวนี้น่ากลัวมาก
ฟังไปแล้วพี่ใหญ่
ตัวที่ต้อนรับนี่น่ากลัวมากเลยอะ
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
ปากก็เป็นแผล
อะไรจะมาสิกันกุติกุติ กุติอะไรจะมาสิกัน
บีมาแล้ว
จะก็
โอ้ยเบบีเก่งจังค่ะมาเลยอ่ะลูกอ่ะ
อะไรจะมาสิกันกุติกุติกุติ
มันขาวมากเลยอ่ะ
มาสิกันกุติกุติกุติ
เบบีมาอีกแล้วอ่ะให้เบบี
กุติ อะไรจะมาสิกันกุติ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 
อุ้ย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 สีน้ำตาล ไม่ให้ได้ไหมเขามีจะงอยจะงอยด้วยอ่ะ จะงอยจะงอยคืออะไรอ่ะ
ก็ตกกัน
นั่นน่ะที่คางอ่ะที่คออ่ะ
ดูนั่นสิเป็นติ่งๆนะ เป็นติ่งลูกเราเลยอ่ะ
อุ้ยน้ำพาตัวนี้น่าสงสาร อุ้ยแม่ขอให้ได้ไหมแครอทอ่ะ
ได้ ฮูนาดู มาเด ฮูดาดูดาดู
หักครึ่งคนละครึ่ง
ออราดู มาเดเน ฮูจิเด แล้วให้ตัวแดง บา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 มา
ทำไมทำมาให้อย่างนั้นได้อ่ะ
เอาเปลี่ยนอันถือไปล่ะ
ไม่เป็นไรให้ไปเถอะ
ไม่ใช่มีตาสีแดงสองอันเลยนะ
ตาสีแดงเหรอ
ใช่
โอ้ยเดี๋ยวแม่เอาไว้ให้หมู เดี๋ยวแม่
ลืมไป
หมู
ลืมไปใช่ไหม เอาเขาเพิ่มให้หมูก็ได้นี่
ไม่เอาเอาแครอทให้หมู
เต่า
ไหน
เต่าแม่
ซูเปอร์ต้าแม่
สุดนันโตแล้วฮะ ตัวละกี่บาทราคาเริ่มต้นที่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเองมะ2,000
2,000 ล้าน
บาทค่ะ2,000 ล้าน
ขอดูหน่อย
น้องงู น้องงูตาแป๋วเลยอ่ะ
หนังยีราฟ
ลูกไหมแม่
หนังจระเข้
เขาไม่จับไม่จับ มือไขว้หลังมือไขว้หลัง
แหลมแล้วเนี่ย
มือไขว้หลัง
อ๋อดูดิดูดิดูดิ
<laughs> ใจหมด
คึกคักจริงๆไม่กี้ไงนะไม่กี้อย่างเงี้ย อะไร
ว่าถ้าไม่ให้เขาก็อย่าทำอย่างนี้ เก็บใช่ไหม เอาไว้ให้เขาเลย
คึกคักคึกคัก เอาแม่หาย
ไม่หายอ่ะ หายไปไหน
นั่นน่ะสิ
สิ่งว่าเห็นปะ
ใช่ขอถ่ายก่อน
สิ่งสองอันนั้นมีอยู่ไม่กี่ตัวนะ นี่น้องออกมาจากไหนนี่ ทำไมเขาอุ้ยโอ้ยสงสารสงสารเขาออกมาแล้วอ่ะ
เอาเขาออกไม่ได้เหรอ
ได้ลูก เลี้ยวซ้าย
เวลเดอร์ฮัส หน่อย เวลเดอร์ฮัส
ไม่ได้เหรอเอาไป ทำไม่ได้แล้ว
นี่ตัวนี้
เวลเดอร์ฮัส
เราอ้วนกัน
เพลินนะเพลินนะ
เวลเดอร์ฮัส
นี่
ไปเอาความสุขพักกันเลย แม่จะถึงหมูแม่ไหมเนี่ย
<laughs>
ฮอส เอ้ยเอ้ย เวลเดอร์ฮัส เวลเดอร์ฮัส
นั่น กินน้ำไหม อันนี้นี่ลูกนะ รับกินน้ำก่อนเร็ว เติมพลัง ไป
เวลเดอร์
นี่ไง
ไปดูพญาควายก่อน
ไป
พญาควาย โอ้จริงแค่พญาควาย เวลเดอร์ เวลเดอร์ฮัส เวลเดอร์ฮัส
<laughs> ไป น้ำแม่ไปลูก
โอ้ย
อันนี้คือสะพานเป็ดนะจะได้ไหม
รับไปก่อน
ไม่ได้นะ
ทำไม
เดี๋ยวตกนะลูก
จริงเหรอ
ตกจริงเดินดีๆลูก
ตกลงไปนี่ไม่ตายเหรอ
ใช่ตุยเลยนะบอกให้
เอาเรื่องเหรอ
ลึกครับ
ไม่ใช่
ปากก้า
ใช่
ก็เหมือนอเมริกา นี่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 
สิงมาสิงมาบ่
เธอกินข้าวโพดไหม โอ้ยเราเขากินข้าวโพด ให้เองไหมให้มินมินนะให้มินมินนะ
ให้ มินมิน
ระวังระวังค่อยๆให้ค่อยๆให้โอเค
เฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรเอาใหม่
กลัว
เขาก็กลัวเราเราก็กลัวเขาครับลูก
จริงมาจริงหน้าน้อยจริงหน้าน้อยจริงหน้าน้อย
นั่นแหละ
เก็ตตีอ้าน้อยโนอ้าน้อยโน
เอาตัวนี้ยังไม่ได้เลย
อ้า เอา
หมดแล้ววะข้าวโพดอ่ะ
ขอโทษนะ
<laughs> น่ารักเนาะ
หมดแล้วป่ะพ่อหมายถึงว่า
น้อยโน
มีขายอยู่
น้อยโน
ไม่ใช่แม่หมายถึงสัตว์อ่ะ
โนเอา
มีอยู่
เขาฉลาดนะเขาไม่กินหญ้าตัวเนี้ย
ไปย่าไปกินไหม
อ๋อแม่ป้อนกับปากเลยอ่ะ
ย่าไปกินไหม อร่อยนะ กินไหมอร่อยนะเลยดูออก
เขาไม่กินลูก
ได้แม่มีข้าวโพดมีเดเปเดอาซีเปเดเปเดอา
อ๋อ
ไป
ไปบายยัง
ไปก่อน
ลูกหัวใจเลย
ไป
อ๋อใช่รูปหัวใจ
น้ำ กินน้ำดีตาลาบาดาตา
ปากนั่นมันจมูกครับ ว่าเล่นมุกปะเนี่ยนี่ไป
ใช่ไม่ได้ เออไป ไม่ได้
ว่าเล่นมุกปะเนี่ย อะไร
กินไม่
กินได้
เยอะมากเลยแม่
อุ้ยจมูกนิ่มอ่ะ จมูกนิ่ม แทะ
<laughs>
ไปแทะ
แม่หักให้เหรอดูดิดูดิ
ตาซีปะ
หนาเกินเอาไปโยนไปเลยทั้งสามชิ้นละโยนไปเลย ดูดิตัวเองขาดกี่อัน
ตาซีปะ
อันเดียวเท่านั้น
ตา
นี่สงสารตัวนี้หมดแล้วสงสารตัวนี้นะให้จากปากนะไม่ได้ให้จมูกนะ
ตาซีปะ
เออ
<laughs>
แย่ก็
อัลโหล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  อัลโหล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  เฮ้ย
โนอีมู
แม่จ๋าจ๋าให้เธอสาบาน สาบานจ๋าให้เธอตัวน้ำนิ้วแตก
อ๋อแม่ป้อน แม่ฉลาด
เป็นหลักแฮะเอามาหนูป้อนให้
เอามือหลบๆหน่อย
เก่งมากสนุกกันเนี่ย
อาซีปาดาปาจะไป จะไปใช่ไหม
โอเคโอเคเราไม่ปล่อย
อาซีปาดาปาดา
<laughs>
ตัวนั้นยิ้มใหญ่เลย
จริงเหรอ
นั่นน่ะ
เหลือสองชิ้นสุดท้ายอ้วนอย่าเพิ่งถือตูดถือตูดถือตูด ถือตูดตะกร้าอ่ะมันวิ่งให้เขา เอหมดแล้วจ้า
หมดแล้วจ้า
มันยิ้มใหญ่เลย
ว่าแม่กลัว เจ๋งเนาะ
เอาตะกร้าวางนี่ก็ได้แม่
ตะกร้าไม่จะเก็บ
เก่งมากอ่ะ นี่นี่นี่
มันก็คงงงอะเนาะ
ครั้งนี้จะเด้งไหมสะพาน สะพานไม่เด้งอ่ะ
สะพานไม้ลูก
สะพานแปลกประหลาด เด้งดิ เด้งดิ
ไม่เด้งครับ
ชอบเลยชื่อ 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 ชอบเลยชื่อ
อะไรนะอะไรนะ
ชิงช้า
จำได้ไงอ่ะ เก่งมาก
บ้าบูบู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 บ้าบูโอ๊ย ไข่
เป็ดคอลดัก
ขอดูหน่อย
เต็มเลยดูดิ ขับเดินทางนี้สิไม่ต้องไปเดินข้างหลังบ้านเขา
นั่นแหละ
อุ้ย
เดี๋ยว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 เตรียมตัวนะยกขาขึ้นนะ ยกขาขึ้นนะ ยกขาขึ้นนะ ยกขาขึ้นนะยกขาขึ้นนะ
อยู่ท้องอ่ะ อยู่ท้อง เออ โอ้ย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 
ว่าจะจำเต่าได้ไหมนะที่มีลิงอ่ะ แม่เห็นก่อนนะจับเร็ว
จำไม่ได้
เต่ามันตัวใหญ่มากนะแม่
เข้าไปได้
เข้าไม่ได้ลูก
มันเข้าได้
เข้าได้เฉพาะนู้น อันนี้ลูกอันใหญ่ลูก อันนั้นเล่นได้ครับ เต่าปลอมเปล่า
โดนแน่ โดนเต่าไง
<laughs>
อาเจเป็น
กระจายกระจายให้หลายๆตัวนะ
นี่คือแพะนะ แพะมีเขา
ไหนเขาอ่ะ
นั่นไงเขาแพะเห็นไหม
ให้น้องให้น้อง ตัวขวา
กินได้เหรอ
ได้ให้น้องตัวขวาให้ดีๆสิลูก น้องงับไม่ได้
งามงาม
ให้แนวขวาง
กะบกกะ
ไม่กินยัง
หมดเกลี้ยง <laughs> ตัวเต็มตัวเต็มสไลเดอร์ เฮ้ยไม่เข้านะลูก โอ้
โอ้
ไม่รู้ไม่งั้นเราจะเหลือข้าวโพดไว้ให้
ย
มันไม่กินของแม่หรอก ดูดิเต็มเลย
ทำไมอ่ะ พักเถอะ
ไว้ดูจระเข้
<laughs>
ว้าวจระเข้ นี่ไงจระเข้
ตอนให้กินหญ้าเหรออุ้ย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  พ่อทำไมเวลาเขางับไปเขาออกมาข้างนอกอ่ะ
เป็นอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยพ่อดูตาเขาดิ บ่อมันเล็ก
น่ารักอยู่นะ <laughs> ดูดิ
มันไม่กินนะ
แล้วอันนั้นอยู่ไหนอะนกไดโนเสาร์
นั่นไง
จริงเหรอ
ไปนั่นไง นั่นไง
เฮ้ยแม่ให้หาพอดีแม่
แล้วต้องซื้อไส้กรอกให้หนูนะ ใช่ไหม ใช่ไหมนี่มีสามตัวเหรอ
ใช้3ตัว
หนูบอกแม่แล้ว ขอดูก่อน ขอดูก่อน ซื้อไส้กรอกให้หน่อย
กินยังไงอ่ะเฮ้ย
ตาเขาตกตาเขาน่ากลัวนะ
เขานึกว่าพ่อไปแย่งของเขา
ซื้อให้หน่อย
พ่อเขากินมุดเข้าไปทางนี้เลยอ่ะลูกอ่ะ
จริงเหรอ
นี่ดูตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เห็นข้างๆดูดิ
ยังไง
ฟิวลงไปเลยอ่ะฟิวลงไปเลยอ่ะ
เนี่ย ใช่ไม่คิดจะเคี้ยวบ้างเหรอใช่ไหม ไป
กินไม่ได้โยนเลย
จะ
เฮ้ยเก่ง
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พวกนั้นนะครับช่องทางสล็อตไว้มาจุดนะ ไอ้เจ้าที
หล่อๆนะลูกหล่อๆ
<laughs>
เนี่ยดูช่องน้องวันนี้เลยพามาเที่ยวบ้าง
ชาวทัพชอบเที่ยวครับ
ครับ